สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นนะครับเอ่อ Switch นะครับ Switch นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมเก่านะครับ เกมเก่าในที่นี้คือจะเล่นเกมนี้ครับ One Piece Odyssey นะครับ Deluxe Edition นะครับ วันนี้ผมเพิ่งโหลดมานะครับ ผมจะลองเข้าไปดูนะครับ วันก่อนนี้โหลดเกมนี้มาเล่นนะครับ ที่ทำคลิปไว้รอบก่อนหน้านี้ รอบนี้จะเข้าไปในเกมนี้นะครับ นี่ก็มาเล่นเมื่อก่อนคือเกมเนี้ยผมเคยเล่นในคอมแล้วรอบนึงนะครับ และทีนี้เราก็อยากจะมาลองเล่นใน Switch นะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องเกมที่ขนาดจอใหญ่นะครับ จอใหญ่ จอใหญ่พกพานะครับ ส่วนใหญ่ก็เลยเอาจากมาเล่นในนี้นะครับ คือข้อดีของ Switch ตัวนี้ก็คือแยกจอยได้นะครับ แล้วก็มีขาตั้งให้นะครับ ตัวนี้ปึ๊บปึ๊บอ่ามันถามว่า what do you ปึ๊บ ผมมีสวิตช์อยู่สองเครื่องนะ เดี๋ยว เอ่อ มันถามมีภาษาไทยนะครับ มีภาษาไทยเนี่ยรองรับภาษาไทยนะครับ ปรับแสงปุ๊บ อ่า โอเค รองรับภาษาไทยนะ เข้าปุ๊บ ภาษาไทย ภาษาหลังเปลี่ยนการตั้งค่าเป็นภาษาไทยนะครับ อืม ดิซี่นะครับ ผมก็ไม่เคยเล่นนะครับ เห็นเขารีวิว เอ่อ เคยเล่น เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไม่เคยเล่นใน Switch แต่เคยเล่นใน พี ห้า นะครับ พี ห้า ผมมีนั่นอยู่นะครับอันนี้ Switch ของผมเองครับ ไม่รู้เครื่องจะรันไหวหรือเปล่านะ แต่ใน พี ห้า ภาพสวยมากครับ ปึ๊บ เอาความสว่าง ความสว่างสว่างไปเลย เต็มที่ เกมนี้รองรับการบันทึกอัตโนมัติ เมื่อมีการบันทึกปรากฏไอคอนบันทึกอย่าปิดเครื่องหรือออกจากเกมระหว่างที่มีการบันทึกเกมว่างั้น บันทึกไป มาลองดูนะครับ อืม เป็นค่ายของบันไดนำโคนะ ลองมาลองเล่นดูว่า Switch เนี่ยจะไหวหรือเปล่านะ เกมสเปคแรงๆนะ อยู่ในคอม ผมครอบครองเกมนะ หลายแพลตฟอร์มครับ ไม่ว่าจะเป็น Xbox นะ เนี่ยที่ไม่ว่าจะเป็น Xbox นะ เดี๋ยวให้ดู Xbox เนี่ย รุ่นล่าสุดก็ Xbox เอ่อ ซีรีส์นะฮะ พี ห้า นะฮะ อ่า โอเค เดี๋ยวพาดูคร่าวๆ อืม เมื่อกี้มันพูดอะไรวะ โชคดีนะ เดี๋ยวนี้มันมีซับไทยนะ นี่มันเกิดนกอัพสติดเฮ้ย จะล่วงแล้ว จัดการมันเอง โคโดเบ ผมก็ไม่ใช่สาววิสาวกวันพีซนะ อันตราย คุณชอปเปอร์ นี่มันอะไรเนี่ย <laughs> ใครจะไปยอมวะ นี่โซโล่อะ โซโล่ อ๋อ หลุดออกมาจากเมฆแล้วว่างั้น เกมน่าจะเป็นวันพีซผจญภัยนะ เกมผจญภัย ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน น่าไปเรื่อยๆแหละคิดว่า โอเค มันถามว่า อ่า ข้อตกลงที่ใช้สิทธิ์ตรงนี้ โอเค ไป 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 เราก็เริ่มได้เลยนะ อืม เริ่มการผจญภัยครั้งใหม่ คุณต้องการเริ่มการผจญภัยครั้งใหม่ คือดีตรงที่มันเป็นภาษาไทยนี่แหละ ไม่น่าเชื่อว่าสวิฟเขาจะรองรับภาษาไทยนะ ตรวจสอบบังคับเกม เดี๋ยวถ้ามี เดี๋ยวผมลองลง ลองลงไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้า นี่คือแห่งสายพานแห่งความทรงจำ เดี๋ยวผมลองลงให้ดูก่อนแล้วกันเนาะว่าถ้าชอบเดี๋ยวผมจะมาเล่นต่อนะครับ
Google Chrome อะไร Google Chrome อะไรไม่รู้
ได้ยินว่าพวก
ลองก่อนเด้อ
อ่า ฟาฟิล แล้วนี่คือจะเป็นอะไรอีกดึ จริงด้วยว่าดิอยู่นี่นะ ถึงไม่คิดว่าพวกยกหมวกฟางไปใช้งานมันได้ แต่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาส คงต้องลงมือสักอย่างแล้วล่ะ เออ ถ้าอย่างนั้นก็ส่งสายคนนั้นไปแล้วกัน ผมก็แค่มาลองเล่นนะ แค่ลองเล่นดูเฉยๆว่ามันเกมมันโอเคไหมอะไรประมาณนี้ ก็มีเกมหนึ่งที่เขาบอกว่า อ่า ดราก้อนบอลคาคารอสมั้ง ภาพก็ถือว่าโอเคนะครับ คือไม่ได้ขี้เหร่นะ เอาไป เล่นได้นะ แต่ใน พี เอส ห้า จะสวยกว่านะ เท่าที่เล่นมา การผจญภัยของเขา อ๋อ กดข้ามได้นะ กดอะไรเนี่ย กด กด Y ค้างอะข้ามได้นะ แต่ผมไปดูคัตซีนมาก่อน นะครับ เดี๋ยวถ้า แต่หาว่ามันรันไหวไหมมันรันไหวนะ มันก็โอเคอยู่นะผมว่า หมวกฟาง คือเกมผมไม่เคยเล่นนะไอ้เกมเคยเล่น แต่ว่าเนื้อเรื่องจริงๆของ One Piece ผมไม่เคยแตะเลยนะครับ ไม่ใช่เหมือนดราก้อนบอลนะ ผมเป็นคนที่ชอบดราก้อนบอลนะมากกว่า หมวกใครไม่รู้
ル、ルフィ、
ลูฟี่ ลูฟี่
しっかり。
ฟื้นสิ
怪獣に体を食いちぎられてなくてよかった。
いや、怖えよ。そんな想像してたのかよ。
うわ、俺の帽子がねえ。
見つけた時にはなかったな。
หมวกหายไปไหน
参ったなあ、どこに行っちまったんだ。あ、サニー沈んでんじゃねえか。うわ、危ねえ。なんだこの島どうなってんだよ。
อืม
なんだこりゃ。変な氷だ。中でなんか光ってるみたいだぞ。
信じがたい。雷に凍結させたもののよう。この島、一体。
昨日のおかしな嵐の時に降ってきた氷みてえだ。サニーも沈みかかってる。このままじゃ出航はできねえ。
ナミさんもいない。探さねえと。
ゾロとブルックもいないぞ。どうするんだ、ルフィ。
よし、フランキーはサニー号の修理を頼む。その間に他のみんなでナミたちを探しに行こう。
เดินเป็นเกมอะ
ナミ、ゾロ、ブルック。
เกาะปริศนา คือประเด็นคือมันแบบ เอ่อ ภาษาไทยมันก็อย่างว่านะมันก็สะดวกขึ้นนะ
おい、ブルック、
ナミさん。
อืม ตามหาพวกพ้องอะ
どこだナミ、ゾロ、ブルック、俺の帽子。
ナミスワン。
เจอซันจิแล้วนะ
サンジ、いたか、ナミたち。
この辺りには見当たらねえ。
ลงมาจากเรือเดียวกันแท้ๆ <laughs> อีหยังวะ ลงมาจากเรือเดียวกันแท้ๆ เห็นนามิไหม ผมก็เดินตามแฟชั่นเนี่ยมันก็เจอกันอยู่เนี่ย
おーい。
この辺り
โรบินดูเหมือนจะไม่เคยเจอ
流れ着いていないよ。みんな全身バラバラで砕け散っていないんだ。雷のみにおそらく落雷。でも今みんなを探すことが。
แล้วเจอซันจิ แล้วเจอโรบิน แล้วเราก็เจอชอปเปอร์
かすかにナミの匂いがするぞ。
本当か、チョッパー。
ナミの匂いは。
俺たちより先に流れ
ナミさん、今。
よし、行くぞ。
ถามว่ามันรันไหวไหม มันก็รันไหวนะ ปูนินก็รันระบบมาค่อนข้างไหวอยู่นะ อยู่ในนี้เปล่า มันมีเกมเยอะมากเลยนะในสวิตทั้ง เนี่ยมันก็ไปตามเนื้อเรื่องอะโอเคผมผมเซฟไว้นี่ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะไปต่อ มันก็ไปตามเนื้อเรื่องนะ ตามเนื้อเรื่องตามที่เห็นเลยนะ มันจะมีบทตามเนื้อเรื่องของมันนะ โอเคครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามนะ สำหรับ เอ่อ อี พี นี้ก็คือให้จบแค่ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวถ้า อ่า ถ้าชอบหรือว่าอะไรต่างๆ เดี๋ยวผมมาทำให้ต่อนะครับ จะเซฟไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ